เสียงปริศนากลางไร่ข้าวโพด เพื่อนๆ เคยได้ยินเรื่องเงาในไร่ข้าวโพดไหมครับ คนแถวบ้านนอกเล่ากันมานานละ ฟังแล้วขนลุกทุกที คือมันมีชาวไร่คนหนึ่งชื่อลุงเดช แกปลูกข้าวโพดอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไร่แกใหญ่มาก ตอนกลางวันก็ดูปกติแหละ แต่พอตกกลางคืน แกไม่เคยอยู่เฝ้าไร่เลย พวกวัยรุ่นที่เคยแอบไปกินเหล้าตรงนั้น ก็พูดเหมือนกันว่า ไอ้ไร่นี่มันเงียบแปลกๆ ว่ะ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงลม ทั้งๆ ที่มันเป็นทุ่งโล่งๆ ทีนี้วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อไอ้ต้น มันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ คิดว่าแค่คนแก่หลอกเด็ก ไม่ให้ไปขโมยข้าวโพด ก็เลยท้ากับเพื่อนว่า จะไปนอนเฝ้าไร่คืนหนึ่ง เอาไฟฉายไปตัวเดียว แล้วก็นั่งสูบบุหรี่รอ แรกๆ ก็ไม่มีอะไรนะ ลมเย็นๆ เงียบๆ แต่พอใกล้เที่ยงคืน มันเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ แต่ไม่ใช่เสียงคนเดิน มันเหมือนเสียงลากเท้าผ่านดินช้าๆ ดังสวบสวบ ต้นมันส่องไฟฉายหา ตะโกนด่าออกไปด้วยว่า ใครวะ อย่ามาหลอกกันเลย แต่พอแสงไฟส่องไปข้างหน้า ต้นมันเห็นเงาคนยืนอยู่กลางไร่ แต่แปลกตรงที่เงานั้นมันสูงผิดปกติ ยืนนิ่งๆ หันหน้ามาทางมัน แต่ไม่มีรายละเอียดของหน้า มีแต่เงาดำทะมึนยืนเฉยๆ ไม่ขยับ ต้นมันเริ่มใจไม่ดี เก็บของจะวิ่งกลับบ้าน แต่พอมันหันหลัง เงานั้นกลับโผล่มายืนตรงหน้ามันแบบไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเจอต้นนอนตัวแข็งอยู่กลางไร่ เสื้อผ้าขาดวิ่น เหมือนโดนหนามเกี่ยว แต่ไม่มีร่องรอยแผล ไม่มีรอยเลือด ตัวมันแค่แข็งทื่อ ลืมตาค้าง ไม่พูดไม่จา ลุงเดชแกเดินมาเห็นก็ตาโต แล้วพูดขึ้นมาแค่ประโยคเดียว บอกแล้วว่าอย่าอยู่ในไร่ตอนกลางคืน ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไร่ข้าวโพดของลุงเดชตอนกลางคืนอีกเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเงานั่นมันคืออะไร แล้วรู้ไหม หลังจากวันนั้น ต้นมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย คือร่างกายมันดูปกติ กินข้าวได้ เดินได้ แต่เหมือนคนไม่มีวิญญาณ ไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่สบตาใคร เหมือนสมองมันว่างเปล่า คนแถวบ้านก็ได้แต่บอกว่า มันเจอของไม่ดีเข้าแล้ว แม่ต้นนี้ร้องไห้ทุกวัน พาไปหาหมอ หมอก็บอกว่าร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีโรคอะไร แต่พอถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ต้นมันจะเอาแต่นั่งนิ่งๆ จ้องไปทางไร่ข้าวโพดแล้วพึมพำเบาๆ ว่า เงามันยังอยู่ แล้วเรื่องมันดาร์กกว่านั้นคือ มีคนเริ่มเห็นอะไรแปลกๆ ตรงไร่นั่นหลังจากคืนนั้น บางคนเดินผ่านตอนเย็นๆ เห็นเหมือนมีใครยืนอยู่ในไร่ หันหลังให้ บางคนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามหลัง แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร มีอยู่วันหนึ่ง ไอ้หมง เพื่อนของต้น ที่เคยท้าให้มันไปเฝ้าไร่ มันโมโห บอกว่า ไม่มีผีห่าอะไรทั้งนั้น ต้นแค่บ้าหรือมโนไปเอง แล้วมันก็ท้าต่อบอกว่า กูจะเข้าไปเก็บข้าวโพดตอนกลางคืน ใครไม่กล้าก็คือขี้ขลาด คืนนั้นแหละ หมงมันเดินเข้าไปในไร่จริงๆ ชาวบ้านบางคนที่รู้เรื่องก็แอบไปดูอยู่ห่างๆ แบบไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งหรอก แต่ก็อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง หมงมันยังยืนหัวเราะอยู่ตรงกลางไร่ ตะโกนว่า ไหนวะเงาผี กูไม่เห็นอะไรเลย แต่พอตกเที่ยงคืนเป๊ะ ไฟฉายในมือมันก็ดับพรึบ ไม่มีลม ไม่มีฝน ฟ้าใสๆ แต่ไฟฉายดับเหมือนโดนปิดจากข้างใน แล้วอยู่ๆ มันก็เงียบ เงียบสนิท แบบไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ชาวบ้านที่แอบดูเริ่มใจไม่ดี รีบวิ่งกลับบ้าน เพราะทุกคนรู้ดีว่า ถ้าไร่มันเงียบแบบนี้ แปลว่ามันมาแล้ว วันรุ่งขึ้น ไม่มีใครเจอหมงเลย ไม่มีแม้แต่รอยเท้าว่าเดินออกจากไร่ แต่ตอนเช้าลุงเดชแกเดินออกมาเงียบๆ หิ้วตะกร้าข้าวโพดสดๆ มาเต็มตะกร้า แต่ไม่มีใครกล้าถามแกสักคำ ตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาในไร่ข้าวโพดมากขึ้น บางครั้งตอนใกล้ค่ำ จะเห็นเงาสูงๆ ยืนอยู่นิ่งๆ ตรงขอบไร่ บางครั้งก็เหมือนเดินไปเดินมา แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าเลย ส่วนต้น หลังจากหมงหายไป วันต่อมา ต้นมันก็พูดครั้งแรก แต่ไม่ใช่พูดกับใครนะ มันหันหน้าไปทางไร่แล้วพูดเบาๆ ว่า มึงได้เพื่อนไปแล้ว ปล่อยกูได้แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นต้นก็เหมือนคนปกติเลย กลับมายิ้มหัวเราะพูดคุย แต่มันไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้ไร่ข้าวโพดของลุงเดชอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าตกลงเงานั่นคืออะไร แล้วลุงเดชเขารู้อะไรมากกว่าที่พูดหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ทุกวันนี้หลัง 6 โมงเย็น ไม่มีใครกล้าเดินผ่านไร่นั้นอีกเลย เรื่องนี้มันยังไม่จบหรอกนะครับ หลายปีผ่านไป แต่พวกเรายังคงพูดถึงมันอยู่ในหมู่บ้านนั้น วันหนึ่ง บังเอิญมีคนใหม่เข้ามาเช่าบ้านที่หมู่บ้านใกล้ๆ ไร่ข้าวโพดของลุงเดช เขาเป็นชายหนุ่มชื่อพี่เติร์ด มาจากเมืองใหญ่ มาทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ หมู่บ้าน พี่เติร์ดไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตำนานเก่าๆ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในไร่นั้นเลย แต่พอเขาเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ก็เริ่มสงสัย เพราะเวลาขับรถผ่านไร่ข้าวโพดในตอนเย็นๆ มักจะเห็นเงาคนยืนอยู่กลางไร่ช่วงที่ฟ้าเริ่มมืด พี่เติร์ดเองก็ไม่ใช่คนที่กลัวอะไรง่ายๆ แค่คิดว่าอาจจะเป็นแค่เงาของต้นไม้หรืออะไรพวกนั้น เลยไม่ใส่ใจอะไร แต่แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดเรื่องขึ้นที่ทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนความคิดไป คืนหนึ่ง พี่เติร์ดตัดสินใจไปดูไร่ข้าวโพดด้วยตัวเองตอนกลางคืน เพราะเขาบอกว่าเสียงที่ได้ยินจากเพื่อนบ้านนั้นมันคืออะไรกันแน่ เขาขับรถออกมาจากบ้านจนถึงขอบไร่ข้าวโพด แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรผิดปกติ ตอนแรกเขาก็แค่คิดว่าเสียงแมลง แต่พอเขาจอดรถแล้วเดินไปใกล้ๆ ป่าเท่านั้นแหละ ไฟฉายของเขาก็ดับเหมือนที่หมงเจอ พี่เติร์ดพยายามเปิดไฟฉายใหม่ ก็เหมือนเดิม ไฟดับหมด เหมือนมีบางอย่างปิดการทำงานของมันจากข้างใน พี่เติร์ดเดินเข้าไปไกลจนถึงกลางไร่ ซึ่งตอนนั้นมันเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงลม ในขณะที่เขากำลังจะหมุนตัวกลับ รถของเขาก็เริ่มสั่นอย่างแรง รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามดึงเขาให้เดินไปข้างหน้า เขาหยุดชะงัก แล้วเสียงในหัวเริ่มดังขึ้น มึงมานี่ เสียงนั้นเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในไร่ พี่เติร์ดก้าวไปข้างหน้าแบบไม่รู้ตัว โดยที่ไฟฉายยังดับอยู่นั่นแหละ เขารู้สึกแปลกๆ แต่ไม่สามารถขยับตัวกลับไปได้ จู่ๆ เขาก็รู้สึกถึงรอยเท้าที่เริ่มปรากฏขึ้นบนผืนดิน ต้นไม้ข้างๆ เหมือนจะขยับไปมาเอง แล้วก็มีเสียงก้าวเดินเบาๆ ตามหลังเขา พี่เติร์ดหันไปอย่างตกใจ ก็พบว่า เงาคนยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความมืด แม้ว่าจะไม่มีเสียงอะไร แต่เขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง พี่เติร์ดตัดสินใจวิ่งออกจากไร่ไปในที่สุด แต่ตอนนั้นเองเขาได้ยินเสียง "อย่าหนีไป" ลอยมาตามลม เสียงนั้นค่อยๆ หายไป พร้อมกับเงาที่เริ่มจางหายไปในความมืด เช้าวันถัดมา พี่เติร์ดก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปทำงาน เขาทำแค่เปิดหน้าต่างห้อง แล้วมองออกไปที่ไร่ข้าวโพด ทันใดนั้นเขาก็เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงขอบไร่เหมือนเคย แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เงาคนเดียว มันมีหลายเงาเดินวนรอบไร่ในท่าทางที่ไม่เหมือนมนุษย์ พี่เติร์ดรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล บางอย่างที่มันอธิบายไม่ถูก แต่เขาเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นในไร่นั้น มันไม่ใช่แค่เงาธรรมดา มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงอยู่ในความมืด เรื่องนี้มันอาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่รับรองว่าเต็มไปด้วยความหลอนชวนให้ขนลุก หากเพื่อนๆ อยากให้เรื่องเล่านี้ที่เพื่อนๆ ฟัง มีความเต็มอรรถรสยิ่งขึ้น ณ เวลาฟัง กระผมขอให้เพื่อนๆ นึกภาพและจินตนาการภาพในหัวขึ้นมาด้วย หลังจากที่พี่เติร์ดเจอเงาในไร่ข้าวโพด วันนั้นเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครควรอยู่ใกล้ตรงนั้น แต่มันยังไม่จบแค่นั้นหรอก พี่เติร์ดเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างตามเขามาตลอด แม้แต่ในบ้านเองก็ยังมีเสียงแปลกๆ บางครั้งได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ ตึก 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 พอหันไปก็มองไม่เห็นมีใคร ยิ่งตอนกลางคืนเขาเริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีใครยืนอยู่ข้างๆ แต่พอหันไปก็ไม่เห็นมีใครเลย วันหนึ่งพี่เติร์ดตัดสินใจถามลุงเดชที่อาศัยอยู่ใกล้ไร่ข้าวโพด เขาก็พอจะรู้มาบ้างเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ ในหมู่บ้าน ลุงเดชนั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า มึงอยากรู้เหรอ เรื่องนั้นมันเป็นคำเตือนของพวกที่เคยลืมเรื่องเก่าๆ ไว้ในป่า มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเข้าใจง่ายๆ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของผีหรืออะไรก็ตามที่ลี้ลับ แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ในป่า คนที่มันโดนจะเริ่มเป็นแบบที่มึงเห็น พวกเงาในไร่แค่รอเวลาที่จะมาเอาคืน พี่เติร์ดมองลุงเดชแล้วถามต่อไปว่า เอาคืนหมายความว่าไงครับลุง ลุงเดชหันมามองหน้าแล้วตอบว่า มันเป็นคำเตือนจากพวกนั้น เมื่อหลายปีก่อน สมัยที่เราเคยไปล่าสัตว์ในป่า พวกเรามักจะเห็นเงาของคนที่หายไป แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเป็นสิ่งที่อันตราย แค่คิดว่ามันเป็นเรื่องเงาที่ตกจากต้นไม้ใหญ่ เพราะบางครั้งเราอาจจะไปขโมยอะไรจากพวกนั้นมาก็ได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเขามันเป็นใคร มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนในป่าหายไปเป็นพันๆ กว่าปี เงาที่เคยเป็นคน บางทีพวกเขามาเตือนบางคนที่ทำให้ป่ามีบาดแผลอีกครั้ง พี่เติร์ดขนลุกแล้วพยายามถามต่อ แล้วทำไมพี่มงถึงหายไป ลุงเดชยิ้มขมๆ แล้วบอกว่า พี่หมงเองก็เหมือนพวกที่ไม่ได้ฟังคำเตือน พวกที่เคยเหยียบย่ำสิ่งที่ไม่ควรแตะต้อง จนไปถึงจุดที่ไม่สามารถกลับคืนมาได้ พวกเงาไม่เคยออกมาจากป่า แต่พวกมันรู้ว่าใครที่เข้ามา ใครที่ไปยุ่งกับสิ่งที่ห้าม พวกมันจะเรียกหาเอาคืนจนกว่าจะได้สิ่งที่พวกมันต้องการ ตอนนั้นพี่เติร์ดเริ่มรู้สึกหนักใจ เขาคิดว่าไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องนี้มากกว่านี้แล้ว แต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงให้เขาคิดถึงมันอยู่ดี วันถัดมาพี่เติร์ดตัดสินใจกลับไปที่ไร่ข้าวโพดอีกครั้ง ตอนนี้มันก็ผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่เขาเจอเงานั่น แต่พี่เติร์ดยังคงคิดว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เขาควรจะเข้าใจให้มากกว่านี้ เขาเดินไปจนถึงขอบไร่ข้าวโพดอีกครั้ง บรรยากาศตอนนั้นมันเงียบมาก ทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงอะไรเลย เวลามันเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆ แต่พอพี่เติร์ดหยุดยืนตรงนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นจากที่ไหนสักแห่งที่เริ่มลอยมา เสียงของใครบางคนค่อยๆ ลอยมาจากด้านหลัง มึงเข้ามาแล้ว ทำไมไม่เชื่อคำเตือน เสียงนั้นฟังเหมือนเป็นเสียงของคนที่เคยมีชีวิตมาก่อน แต่มันกลับมาเยือนในตอนนี้ พี่เติร์ดหันไปเร็วๆ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น จู่ๆ เขาก็รู้สึกถึงแรงดึงที่แขน เหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามดึงให้เขาก้าวเข้าไปข้างในไร่นั้น กลับมามีเสียงเหมือนเสียงขยับใบไม้ แล้วเงาของต้นไม้รอบๆ ไร่เริ่มขยับเหมือนมีอะไรยืนอยู่กลางไร่ พี่เติร์ดรีบวิ่งกลับออกไปทันที วิ่งจนหอบแฮกๆ กลับถึงบ้านเขา พอเขาหันมามองไปที่ไร่ข้าวโพดในระยะไกล เขาก็เห็นเงาหลายเงายืนอยู่ตรงนั้น ส่ายไปมาเหมือนกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง วันต่อมาพี่เติร์ดตัดสินใจย้ายออกจากหมู่บ้านนั้น ยิ่งรู้มากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกลัวสิ่งที่เขาไม่เข้าใจมากขึ้นเท่านั้น ป่าและไร่ข้าวโพดของลุงเดชเป็นที่หลอนสำหรับคนในหมู่บ้าน จนถึงวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ไร่นั้นอีกเลย และที่แปลกก็คือทุกครั้งที่มีคนใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้านนั้น พวกเขามักจะเดินผ่านไร่ข้าวโพดตอนกลางคืนแล้วบอกว่าเห็นเงาคนยืนอยู่ในนั้นตลอด เหมือนพวกเขากำลังรอคอยใครบางคนให้เข้ามา แต่ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนถัดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ episode นี้ หากเพื่อนๆ ชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ